อินเดียนะ การฝังกระดูกพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุนิทาน เรียกว่าฝังเพราะว่าสร้างยังไงเจดีย์ก็พังอยู่ดีนั่นแหละ และพระบรมสารีริกธาตุก็จะเสียหาย ฉะนั้นการฝังธาตุนิทานนี้ก็จะฝังลง ในดินโตก็จะกราบเจดีย์เล็กไม่กราบเจดีย์องค์ใหญ่ เพราะว่าเขาฝังหลอกเขาเอาไว้องค์เล็กคนก็ไม่สนใจ คนก็ไม่สนใจเจดีย์องค์ใหญ่เวลาก็ไปขุด ไปหาสมหาราชโดยการพิจารณาของพระเจ้าสมหาราช ขุดพบในจุดที่ ได้ บรรจุแล้วก็รื้อฝังเอาไว้เรียกว่าธาตุนิทานที่ของเก่ากลุ่มเขาจะทุบไอ้องค์ใหญ่ๆนั่นแหละ ฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าหลอกซ่อนหลบไม่ให้คนไปทำลายได้ อินเดียนะ การฝังกระดูกพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุนิทาน เรียกว่าฝัง ไม่ใช่ว่าเคารพแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ท่าน ยอดเจดีย์หักหรือว่าท่านก็จะ พอเจดีย์หักยอดเจดีย์หักการรักษาพระบรมสารีริกธาตุสมัยครั้งพุทธกาลจึงไม่เอาไว้บนยอดเจดีย์จึงฝังลงในหินที่ลึกที่สุด จะไม่นิยมเอาไว้บนยอดพระสมหาราชโดยการพิจารณาของพระเจ้าสมหาราช ขุดพบในจุดที่ ได้ บรรจุแล้วก็รื้อฝังเอาไว้เรียกว่าธาตุนิทานที่ยังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีส่วนหน้าผาถูก ก็ตรงนี้ก็รอสักนิดหนึ่งนะเพื่อรอ แต่ตอนนี้เราอยู่กับพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็น เขาเรียกว่า original ยังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีผมก็จะกราบเจดีย์เล็กไม่กราบเจดีย์องค์ใหญ่ เพราะว่าเขาฝังหลอกเขาเอาไว้องค์เล็กคนก็ไม่สนใจ คนก็ไม่สนใจเจดีย์องค์ใหญ่เวลาก็ไปขุด ไปหาว่าโซนนี้ไม่ใช่โซนหน้าผา อาจจะมีแดดร้อนบ้างเพราะว่าไม่ใช่หน้าผา แต่ถ้าเราไปที่หน้าผาก็จะเป็นโซนที่อากาศเย็นอากาศสบายที่การรักษาพระบรมสารีริกธาตุสมัยครั้งพุทธกาลจึงไม่เอาไว้บนยอดเจดีย์จึงฝังลงในหินที่ลึกที่สุด จะไม่นิยมเอาไว้บนยอดเจดีย์ใหญ่ๆอย่างเช่นแถวหนองผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนี่ย มีเจดีย์ใหญ่มากองค์หนึ่งและเจดีย์เล็กๆองค์หนึ่ง หลวงปู่มั่นภูริทัตว่าโซนนี้ไม่ใช่โซนหน้าผา อาจจะมีแดดร้อนบ้างเพราะว่าไม่ใช่หน้าผา แต่ถ้าเราไปที่หน้าผาก็จะเป็นโซนที่อากาศเย็นอากาศสบายที่ยังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีเจ็ดเมตรพระพุทธเจ้าเก้าเมตร ของพระพุทธเจ้าลึกกว่า อันนี้คือ ฝังยังฝังหลอกอีก หลอกคนเพราะว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่นับถือเขาก็ทำลายในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นฝัง เจดีย์ใหญ่ๆอย่างเช่นแถวหนองผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนี่ย มีเจดีย์ใหญ่มากองค์หนึ่งและเจดีย์เล็กๆองค์หนึ่ง หลวงปู่มั่นภูริทัตเจ็ดเมตรพระพุทธเจ้าเก้าเมตร ของพระพุทธเจ้าลึกกว่า อันนี้ส่วนหน้าผาสูง ก็ตรงนี้ก็รอสักนิดหนึ่งนะเพื่อรอ แต่ตอนนี้เราอยู่กับพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็น เขาเรียกว่า original หรือว่าได้หิน ในแกนหินลึกๆอย่างที่พระธาตุจอมผานี่ ฝังลงไปเก้าเมตรจากพระธาตุจอมผา พระสาวกนี้ ไม่ใช่ว่าเคารพแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ท่าน ยอดเจดีย์หักหรือว่าท่านก็จะ พอเจดีย์หักยอดเจดีย์หักเพราะว่าโซนนี้ไม่ใช่โซนหน้าผา อาจจะมีแดดร้อนบ้างเพราะว่าไม่ใช่หน้าผา แต่ถ้าเราไปที่หน้าผาก็จะเป็นโซนที่อากาศเย็นอากาศสบายที่ ไม่ใช่ว่าเคารพแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ท่าน ยอดเจดีย์หักหรือว่าท่านก็จะ พอเจดีย์หักยอดเจดีย์หักเพราะว่าสร้างยังไงเจดีย์ก็พังอยู่ดีนั่นแหละ และพระบรมสารีริกธาตุก็จะเสียหาย ฉะนั้นการฝังธาตุนิทานนี้ก็จะฝังลง ในอินเดียนะ การฝังกระดูกพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุนิทาน เรียกว่าฝังตัวก็จะกราบเจดีย์เล็กไม่กราบเจดีย์องค์ใหญ่ เพราะว่าเขาฝังหลอกเขาเอาไว้องค์เล็กคนก็ไม่สนใจ คนก็ไม่สนใจเจดีย์องค์ใหญ่เวลาก็ไปขุด ไปหา เจดีย์ใหญ่ๆอย่างเช่นแถวหนองผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนี่ย มีเจดีย์ใหญ่มากองค์หนึ่งและเจดีย์เล็กๆองค์หนึ่ง หลวงปู่มั่นภูริทัตเจดีย์ใหญ่ๆอย่างเช่นแถวหนองผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนี่ย มีเจดีย์ใหญ่มากองค์หนึ่งและเจดีย์เล็กๆองค์หนึ่ง หลวงปู่มั่นภูริทัตของเก่ากรุเขาจะทุบไอ้องค์ใหญ่ๆนั่นแหละ ฉะนั้นก็มีแต่ว่าหลอกซ่อนหลบไม่ให้คนไปทำลายได้ อินเดียนะ การฝังกระดูกพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุนิทาน เรียกว่าฝังตัวก็จะกราบเจดีย์เล็กไม่กราบเจดีย์องค์ใหญ่ เพราะว่าเขาฝังหลอกเขาเอาไว้องค์เล็กคนก็ไม่สนใจ คนก็ไม่สนใจเจดีย์องค์ใหญ่เวลาก็ไปขุด ไปหา เพราะว่าสร้างยังไงเจดีย์ก็พังอยู่ดีนั่นแหละ และพระบรมสารีริกธาตุก็จะเสียหาย ฉะนั้นการฝังธาตุนิทานนี้ก็จะฝังลง ในเจ็ดเมตรพระพุทธเจ้าเก้าเมตร ของพระพุทธเจ้าลึกกว่า อันนี้เพราะว่าสร้างยังไงเจดีย์ก็พังอยู่ดีนั่นแหละ และพระบรมสารีริกธาตุก็จะเสียหาย ฉะนั้นการฝังธาตุนิทานนี้ก็จะฝังลง ในการรักษาพระบรมสารีริกธาตุสมัยครั้งพุทธกาลจึงไม่เอาไว้บนยอดเจดีย์จึงฝังลงในหินที่ลึกที่สุด จะไม่นิยมเอาไว้บนยอด ไม่ใช่ว่าเคารพแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ท่าน ยอดเจดีย์หักหรือว่าท่านก็จะ พอเจดีย์หักยอดเจดีย์หักท่านฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีคือ ฝังยังฝังหลอกอีก หลอกคนเพราะว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่นับถือเขาก็ทำลายในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นฝังคือ ฝังยังฝังหลอกอีก หลอกคนเพราะว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่นับถือเขาก็ทำลายในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นฝังคือ ฝังยังฝังหลอกอีก หลอกคนเพราะว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่นับถือเขาก็ทำลายในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นฝังนะเป็นของจริงที่ เป็นของต้นเลยไม่ใช่ว่าเป็นของเสด็จมาแต่เป็นของขุดพบ ขุดค้นพบ โดยพระเจ้าไม่ใช่ว่าเคารพแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ท่าน ยอดเจดีย์หักหรือว่าท่านก็จะ พอเจดีย์หักยอดเจดีย์หักของเก่ากรุเขาจะทุบไอ้องค์ใหญ่ๆนั่นแหละ ฉะนั้นก็มีแต่ว่าหลอกซ่อนหลบไม่ให้คนไปทำลายได้ ยังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีการรักษาพระบรมสารีริกธาตุสมัยครั้งพุทธกาลจึงไม่เอาไว้บนยอดเจดีย์จึงฝังลงในหินที่ลึกที่สุด จะไม่นิยมเอาไว้บนยอดหลบหนึ่งหนึ่งไม่ให้มนุษย์ไปทำลายได้ สองไม่ให้สัตว์กัดแทะได้ สามไม่ให้อากาศทำลายได้ ดังนั้นการสวดพระบาสูง ก็ตรงนี้ก็รอสักนิดหนึ่งนะเพื่อรอ แต่ตอนนี้เราอยู่กับพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็น เขาเรียกว่า original หรือว่าได้หิน ในแกนหินลึกๆอย่างที่พระธาตุจอมผานี่ ฝังลงไปเก้าเมตรจากพระธาตุจอมผา พระสาวกนี้ของต่ำของสูงไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องอยู่สูงหรืออยู่บนหัว แต่อยู่ที่ว่าเรารักษาอย่างไงที่จะไม่ถูกทำลาย อันนี้คือการรักษา ยังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีเป็นของจริงที่ เป็นของต้นเลยไม่ใช่ว่าเป็นของเสด็จมาแต่เป็นของขุดพบ ขุดค้นพบ โดยพระเจ้ายังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทียังฝังหลอกว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงต้องขุดเก่งจริงๆถึงจะขุดเจอ บางทีหรือว่าได้หิน ในแกนหินลึกๆอย่างที่พระธาตุจอมผานี่ ฝังลงไปเก้าเมตรจากพระธาตุจอมผา พระสาวกนี้ ไม่ใช่ว่าเคารพแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ท่าน ยอดเจดีย์หักหรือว่าท่านก็จะ พอเจดีย์หักยอดเจดีย์หัก พระธาตุโสมาราชโดยการพิจารณาของพระเจ้าโสมาราช ขุดพบในจุดที่ ได้ บรรจุแล้วก็รื้อฝังเอาไว้เรียกว่าธาตุนิทานที่นี่คือ ฝังยังฝังหลอกอีก หลอกคนเพราะว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่นับถือเขาก็ทำลายในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นฝัง
คืออย่างนี้ตั้งใจ ที่สองไว้เราไปตั้ง
ของต่ำของสูงไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องอยู่สูงหรืออยู่บนหัว แต่อยู่ที่ว่าเรารักษาอย่างไงที่จะไม่ถูกทำลาย อันนี้คือการรักษาธาตุแล้วก็กระหลุดกระเด็นกระดอนก็อาจจะเสียหายได้นะ แต่ว่าการฝังลงไปในที่ลึกๆหรือว่าสั่งฝังธาตุนิทานนี้อย่างพระเจ้าโสมาราชไปขุดพบนี้ก็พระโสมาราชโดยการพิจารณาของพระเจ้าโสมาราช ขุดพบในจุดที่ ได้ บรรจุแล้วก็รื้อฝังเอาไว้เรียกว่าธาตุนิทานที่นี่คือ ฝังยังฝังหลอกอีก หลอกคนเพราะว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่นับถือเขาก็ทำลายในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นฝังอินเดียนะ การฝังกระดูกพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุนิทาน เรียกว่าฝังลึกเจ็ดเมตรพระพุทธเจ้าเก้าเมตร ของพระพุทธเจ้าลึกกว่า อันนี้หนึ่ง